หมูป่าหรือหมูกระโดหมูป่าบ่
หมูป่าครับ
หมูป่า โอ้อ้วนนะ ไม่มีลูกบ่นะ
ไม่รู้
ว้าวลูกน้อยลูกน้อย
คลอดเมื่อวานนี่
คลอดเมื่อวานนี่โอ้มีจักโตล่ะ
สี่ตัวคลอดออกสี่ตัวเอง คลอดว่าหลายครับ
อืม
นี่คลอดเป็นสิบ
อุ้ยมันหนาวนะเห็นไหมสั่นอยู่นั่นจง จง
ครับ
หนาวไหวบ่นั่นจะรอดบ่นั่น
เดี๋ยวแม่ก็ตุ่มดิคนนอนคือนอนในแอร์
บ่อ๋อ หมูป่า ก็ได้พันธุ์มานี่ล่ะ
ผม โอ้ยเพื่อสิได้ผมคัดหาจนว่าได้นี่
อ้อ
ครับ
หมูป่าแล้วหมูกระโดนบ่ได้เลี้ยงบ่
บ่
อา
แต่ก่อนก็เลี้ยงอยู่มันเขาบ่ค่อยนิยมมันบ่แซ่บเขาเลยบ่กินกัน
อ๋อ
ผมก็บ่ค่อยกินกันแล้วผมมันบ่มัก
แต่ แต่ก่อนเลี้ยงมาจักโตเนี่ยจังเหลือตัว
โอ้เลี้ยงหลายอยู่แต่ก่อนก็ขายแน่
อ๋อ บัดนี้เขาขายเป็นตัวเขาขายตัวเท่าใดล่ะ
แต่มันพอนี่ก็ตัวเจ็ดแปดร้อยตัวละพัน
ตัวใหญ่ๆขนาดนี้นะเจ็ดแปดร้อย
บ่ตัวนี้ก็พันกว่าพุ่นติ
โอ้คือถูกแท้
กับหมูพวกนี้เขาเฮ็ดจังซี่ล่ะแต่เขาบ่นิยมกินดอกเขากินแต่รุ่นน้อย รุ่นกำลังหันน่ะ
อ๋อ
ตัวเจ็ดแปดร้อยรุ่นนั้น
อันนี้แม่พันธุ์เนาะ แต่บัดเวลาผสมเทียมนี่ผสมพันธุ์นี่จั่งใดบัดนี้
แบบนั้นมันมีตัวผู้อยู่
อ๋อมีตัวผู้ไหนตัวไหน
มีตัวผู้ ตัวผู้กำลังเปลี่ยนใหม่กำลังใหญ่
แม่พันธุ์ตัวใหญ่ว่ะ อ่ะนี่ไงที่อ่ะดูดูดูให้ชัดๆหมูป่า
มันหายคือหยังนี่
มันก็น่าจะให้เนาะ
อืมเข้าใกล้ไว้ดอก
ตกลูกมาได้จักเทื่อละเนี่ย
นี่คอกสองครับ
คอกสองอ๋อ
นี่ลูก
นี่นี่
คอกแรกคนนี้เหลือตัวเดียวเนี่ย
นี่คอกแรก คอกแรกเหลือตัวหนึ่ง
ลูกมันเหลือตัวเดียว
ประตูเปิดได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้อ๋อ
บ่บ่ได้
อันนี้พ่อพันธุ์นี่นะ
ครับกำลังใหญ่ตัวนี้กำลังพอพันธุ์คัดไว้
คือตัว
โต
มันคือตัวหน่อยแท้
บ่ทันใหญ่กำลังหนุ่ม
ตัวนี้ผสมพันธุ์ได้ยังนี่
ครับมันกำลังห่าวล่ะกำลังดื้อแล้ว
อ๋อ โอ้ย ถ่ายไม่ชัดเจนโอเค อ๋อนี่อ๋อพ่อพันธุ์มันจะบ่มีหงอนเหมือนกับตัวแม่เนาะ
ครับ
เออ มันก็แต่มีความแตกต่างกันอยู่เนาะ
แม่นแล้วมันก็มีเขี้ยวออกพอพันธุ์มันสิมีเขี้ยวแต่น้อยก็ออกเขี้ยวแล้ว
อ๋อพ่อพันธุ์มันจะไม่เขี้ยว เนี่ยตัวเล็กก็ไม่ยอมลุกเลยนั่น
เป็นตัวเมียดอกก็ออกอยู่นั่นแหละ
เออ เออว่ะ ความแปลกมันก็แตกต่างกันอยู่เด้ในระหว่างอ่า
อ่า
ตัวพ่อพันธุ์นะคะเพื่อนๆพ่อพันธุ์จะไม่มีขนไม่มีแบบ
น่าจะแปลว่าแผงแผงเขากำลังขึ้นเขา
อ่าแผงแผง
เขากำลังแบบสิใหญ่
หรือว่าตัวเขายังไม่โตเหรอ
เขากำลังใหญ่นะแผงเขากำลังขึ้นเลยนะ แผงหลังเขา
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นมันใหญ่ขึ้นแล้วตัวผู้นี่จะลักษณะกับตัวเมียบ่
มันก็คล้ายๆกันครับแต่ตัวมันสีอันนี้กว่ากัน
ดู แต่มันจะมีความแตกต่างกันตรงไหนเจ้าว่าเอ้า
กะหุ่นตัวแม่เขาสิสั่นกว่า
หุ่น
ตัวผู้เขาสิยาว
โหตัวแม่ไม่สั้นนะเว้ย
สั่นเดี๋ยวมันบ่ค่อยอันนี้อันใด แต่ตัวผู้เขาสิยาวหน่อยนึงก็คือนี่นี่นี่เขากำลังลนขนเขากำลังปง
ดูดูลูกเขากำลังหนาว อุ้ยมองมองหน้ามองหน้า <coughs> มองหน้าหาเรื่อง หมูป่า
แต่มันหายเท่านั้นล่ะ
เอออารมณ์ไม่ดี
อืมคลอดลูกเจ็บท้องนี่เขายากเข้าใกล้นะพี่กินบ่ได้นะไล่กัดเลย
อาการก็จะเป็นแบบไหน
เขาสิแบบ หายให้นะแบบเขาสิแบบว่านี่นะ แบบดุอ่ะ
ให้แบบ แบบ
เขาสิไล่กัดเลยล่ะถ้าผิดกินผิดหยังเขาก็สิไล่กัด
แล้วเวลาให้อาหารล่ะอ่าก็ให้จั่งซี้เลยในในรางเลยจั่งซี้น่ะ
ในร้านไม่ตีครับนี่เขากินที่แบบหมูพวกนี้เขาแบบว่ากินไปเรื่อยๆกินทั่ว
อ๋อ
กินทั่วที่ กินทุกอย่าง
อุ๊ยๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แข็งหลังเขาคืนนี่นอนเออแต่ตัวผู้มันเนี่ยที่เขา
ถ้าเขามีอาการจะสังเกตที่ว่าแผงเขาจะตั้งใช่ไหม
อืมแผงเขาจะตั้งขึ้น
ดูๆเขากำลังหนาว
นี่แต่ตัวผู้มันก็จะถ้ามัน ตกมันจะน้อยมันอยากเซิงอยากทับจังซี่เดี๋ยวแต่มันก็ยังสิหายเขาใกล้บ่ได้
แล้วแล้วแล้วตัวแม่ลูกตัวนั้นมันจะทับได้บ่ล่ะมัน
มันบ่ทันใหญ่ครับตัวนั้น เดี๋ยวใหญ่พุ่นติเป็นสาว
หมูป่านี่มันถือท้องจักเดือน
สามเดือน
สามเดือน
อืม
อืม
สามสี่เดือนนี่ครับสี่เดือนครับ
และ และช่วงก่อนหน้าทับเนี่ยไปเอาพันธุ์ไสมา
ก็นั่นก็ผมก็ได้ไปซื้อในในหมู่บ้านเขาล่ะผมก็ซื้อคัดมาผมมาแต่บ้านพูนกล้วยกล้วยกวาง
คือจะ
ผมก็เอาแม่พันธุ์มันมาเอาสายเลือดแท้ๆมาพาเอา พาจนได้มันออกมาได้เป็นชุดนี้นี่
ฉีดบ่หรือจั่งใด
บ่ครับกับเอาตัวผู้ตัวแม่นี่นะครับ
เอาตัวมาเลยเหมือนกับที่ผสมวัวพันธุ์วัวอะไรอย่างงั้นเนาะอืม
อ่า ครับ เอามาพาพาสายเลือดเอา
อืม
ตอนนั้นเป็นหมูกระโดนแบบมันเขาลูกค้าเขาซื้อกินเขาบ่มัก
แล้วแล้วแพงบ่ในการเอ่อ อ่าเฮ็ดแบบนี้ เหมือนกับผสมพันธุ์วัวนั่นบ่แพงกว่าหรือว่าต่ำถูกกว่า
บ่ครับ นั้น มันก็ต่ำกว่า ถ้าเราผสมหลอดมันก็มันก็บ่มีดอกหลอดมันมีแต่หมูขาวผสม
อืมๆ อืม ดูๆหนาวหนาวหนาว
แต่ก่อนเคยเอาหมูขาวมาผสมอยู่แต่นึง
อืม
มันออกมามันบ่อันนี้ก็เลยบ่เอา
อ่านอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลูกเขาก็รวมมาเนาะ
อืม
อ่าลูกก็
ท้อง
อ่าโอเค
น้อยมันทับบ่ทันสุดซ้ำดอกผมเอาตัวผู้ตัวใหญ่นั่นออกก่อนมันเฒ่า
หาทางหาทางไปหานมแม่ไม่เจอ
อืม
มาทางนี้
สิหวงแน่
โอ๊ยหานมอยู่ไหนเอาเอานมแม่นมแม่นมแม่อยู่ไหนเอาเอาเอาเออรู้จักอีกกระตุ้นขึ้นมาเออเนาะสัญชาตญาณเนาะ
ครับ
โอ้ยไม่ว่าคนหรือสัตว์
แต่มีไอ้แม่ของแม่มันนี่ผมมาทำคลอดให้มันตลอดนะมันออกลูกหลาย
เออ
ต้องพยายามมาดูเบิ่ง
ไอ้หมูป่านี่หมูป่านี่ตกลูกหลายที่สุดบ่เกินจักตัว
สิบเต็มที่เต็มที่สิบห้าโตวครับเกินเต่านมอ่ะ
อืม
สิบสามก็มีแต่เคยเคยออกสิบห้าอยู่ของผมเคยออกสิบห้า
เนี่ยเนี่ย ตัวนั้นงุ่นง่านตัวนั้นงุ่นง่านหาทางจะเข้าอยากเข้ามาหาเขาดิกำลังคิดเนาะมันคงกำลังวัยเขาน่ะวัยรุ่นเนาะ
อันนี้ที่เห็นคนที่แล้วเพิ่นสิให้หวง
อืมหวงหวง
แต่ว่าตะเขาตะไคร้กัดมุนเบิดเลยหมูมันบ่คือเขาเลี้ยงได้เขาเลี้ยง
ไอ้ขนาดหันหันตัวนั้นได้ที่แล้วยังนั่น
ได้ครับ
ไอ้ตัวนั้นน่ะได้ได้ที่หันแล้วยัง
ได้ยัง ได้แล้วเขาเขาก็หันรถนี่ละ
อ๋อนี่ว่าประมาณเจ็ดแปดร้อย
กินบ่เบิดดอก ครับ
อืมโอ้ยไอ้ไอ้พ่อพันธุ์นี่เก็บไว้ดีๆเลยตัวเดียวนี่
ครับเหลือตัวเดียวล่ะก็เลยคัดไว้ตัวนี้
อืมอืมคัดไว้
แต่ว่าขนเพิ่นกำลังขึ้นนะเห็นนะ
มันจั่งจะบ่ลำบากไปไอ้
อืม
เวลาเราต้องการอ่า
พอผมก็เอาไว้จังซี่ตลอดล่ะแต่ละข้อผมสิคัดไว้คัดไว้
ผสม อืม
เมื่อไหร่ผมก็ปล่อยออกนี่ขนเพิ่นโลนกำลังทายขนใหม่
ค่ะ
เออกำลังทายขนเห็นว่าในค้างนี่ยังมันก็เริ่มออกแล้วเห็นในหนานี่ยังก็เริ่มออกเห็นนะนี่
แม่นๆก็กำลังมีความเปลี่ยนแปลง
อ่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเขาติเต็มนุ่มแล้วนี่ก็ได้จักเดือนสองสามสามเดือนสี่เดือน
ตัวนั้นตัวนั้นก็ตัวแม่แม่นบ่
ครับต้นตัวเมียคาดไว้เหลือตัวเดียวแหละเขาไปแยกกันไปหมด
อืม เออแสดงว่าตอนมื้อนั้นยายไปสวนคุณไพฑูรย์เป็นหมูป่าติซั้นนี่เพราะว่าเห็นตัว
มันมันบอตัวนั้นมันแบบเป็นเป็นของไอ้คล้ายๆมือซานนะครับเป็นของแบบของเหนือหมูใหญ่ๆน่ะ
อ๋อ
เออเวลามันมัน
แต่มันเป็นลายๆแบบนี้เดะที่ยายไปเห็นมื้อนั้น
มันสิออกลูกคล้ายๆกันนี่ละ
อ๋อ
ตระกูลเดียวกันจังซี่ล่ะแต่ว่าเวลามันจะเป็นของแบบมันสิคิ้วบอกว่าซื่อดอก
อ๋อ
มันเป็นของหมูอีสานนะของเหนือหมูแบบว่านี่คล้ายๆหมูลืมหมูหยังนะครับมันเป็นหมูเลือดหมูป่าแท้ถ้าเลือดหมูป่าแท้มันจะมีสามลูกขุมขน
เออๆ ค่ะ
ไอ้ไอ้สามไอ้ลูกขุมขนหนึ่งจะมีขนสามเซน
อืม อืม
แต่ก่อนผมก็ได้พันธุ์จากเพิ่นล่ะมาทับของเพิ่นล่ะทับอันนี้มันออกบ่ไหวผมมันมันบ่ work ก็เลยเปลี่ยนใหม่ไปได้อยู่พูนอยู่ทางอันนี้พูนได้พอพันธุ์มาตัวหนึ่ง
อันนี้หมูป่าชื่อพันธุ์หยังนั่นน่ะล่ะ
ไอ้ก็มันกับมันหมูป่าไอ้นี่เฮาล่ะหมูกระโดดหมูป่าเฮาล่ะ
หมูกระโดนหมูป่านี่เนาะ
ครับหมูป่าล่ะ
อืมแต่บ่แม่นหมูกระโดนที่เขาเอิ้นกันแม่นบ่
แม่นครับ
จะเป็นพันธุ์หมูป่าเลยเนาะ
มันมันมันมีหลายหลายสายพันธุ์หลายหมูป่า
เออๆๆ
แต่สิป่าแท้กับป่าแต่แต่มันมันก็บ่บ่เชิงว่าสิเต็มร้อยนะ
อืม
ครับ
แต่ตัวนั้นงุ่นง่านงุ่นง่านอยู่แหม
มีติคนอยู่
หงุดหงิด แน่แน่แน่
เอาไปใกล้บ่ได้หรอกมันมันสิอันนี้ลูกมัน
<laughs> ทำอะไรกันนะ อย่านะ
มันก็ทับบ่ทันได้ดอก
<laughs> มันก็ห่าวไปจั่งซั้นล่ะเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆ นี่พามาชมหมูป่านะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ